สวัสดีค่ะ คลิปนี้ยายสุ่มจะมารีวิว อืม สวัสดีค่ะ คลิปนี้ยายสุ่มสิมารีวิวว่า น้องเพิ่นมาแต่ขอนแก่นเพิ่นได้หยังมาให้เนาะจ้ะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเอเอมาแต่ไอ้นั่น กาฬสินธุ์ อันนี้คืออะไร ให้พี่น้องมันคือหยัง อร่อย หม่ำบ่พี่น้อง ก็จะมีหม่ำ บ่ฮู้มันตับหรือหม่ำเนื้อเด้อยายสุ่มบ่รู้จัก ส้มนั่นไหมพี่น้อง อืม อืม อันนี้คือสิเป็นเนื้อ อันนี้คือสิเป็นหม่ำตับ ส้มมาละพี่น้องจ๋า แล้วก็มีอะไร ส้มใบตองสองห่อ เนี่ย พี่น้อง อืม เห็นบ่ สองถุง อันนี้อีหยังบุนี่ ยายสุ่มบ่ได้เปิดเบิ่งมันคืออีหยัง น้องเพิ่นมาแต่กาฬสินธุ์เพิ่นเอามาฝาก แล้วก็ปลาส้ม ปลาส้ม ปลาตะเพียน ปลาส้มปลาตะเพียน พี่น้อง อืม โอ้ อืม โอ้ย อืม ของไทยกาฬสินธุ์นำมาฝากจ้ะน้องเพิ่นอยู่กาฬสินธุ์ โอ้ย บ่ฮู้ต้องถ้าแกะเบิ่งเนาะจ้ะพี่น้องว่ามันเป็นส้มหยังเดี๋ยวยายสุ่มแกะให้เบิ่งก่อน อืม ยายสุ่มแกะให้เบิ่งว่ามันเป็นส้มหยัง โอ้ย ก็น้อยโพด <laughs> ผู้ขายอันเนี้ย คือใส่น้อยแท้ ยายสุ่มมาสั่งให้น้องสาวเฮ็ดให้อยู่จ้ะ น้องสาวเฮ็ดให้อยู่ศรีสะเกษเดี๋ยวสุ่มสิโอนเงินไปให้เพิ่นซื้อ ซื้อหยังก็ซื้อเนื้อหมู ซื้อเนื้อหมู ซื้อเนื้อให้เพิ่นคั้นส้มน้องสาวเพิ่นคั้นแซ่บ อยู่ศรีสะเกษ อืม เดี๋ยวยายสุ่มเปิดให้เบิ่งเนาะจ้ะ อ๋อส้มปลาพี่น้องส้มปลา ปลาส้มปลาส้ม เนื้อปลาจ้ะเนื้อปลา ส้มปลา ส้มปลาไทยกาฬสินธุ์จ้ะ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำละนี้นะจ้ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ฝากเบิ่งฝากชมฝากติดตาม ยายสุ่มเก็บเข้าตู้แล้วจ้ะยังอยู่สองถุงนี่ สิได้แบ่งเขาเนาะจ้ะส้มปลา ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ